ผักโขมค่ะ จากคลิปก่อน ผักโขมที่งอกจากเมล็ดแก่ที่ร่วงลงดิน ต้นโต ได้ตัดไปทำอาหารแล้วครั้งหนึ่งค่ะ อีก2 เดือนต่อมา ผักโขมก็งอกอีกหลายต้นค่ะ กำลังงามเลยค่ะ มาเก็บภาพหลังฝนตก ต้นงามมากค่ะ บางต้นก็ตัดได้แล้วค่ะ ต้นนี้เคยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้แตกยอดใหม่งามมากค่ะ ต้นนี้ก็ตัดแล้วพร้อมกันเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ แต่ครั้งนี้ยอดไม่งามค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่ที่น่าสังเกตคือ เมื่อดูใต้ใบ จะมีจุดขาวๆ น่าจะเป็นเพลี้ยแป้งค่ะ ยังเป็นไม่เยอะ เป็นเฉพาะบางใบเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่ดูใต้ใบจะมองไม่เห็นค่ะ ดังนั้นข้อควรระวังในการเลือกซื้อผักโขม คือต้องดูใต้ใบด้วยนะคะ เพราะถ้าเจอเพลี้ยแป้งต้องเด็ดทิ้งค่ะ